สวัสดีค่ะ พบกันที่ The Livin Ramkhamhaeng นะคะ วันนี้เรามาพบกับ 4 เหตุผลที่ทำให้แยกลำสาลี เป็นทำเลศูนย์กลาง การขยายธุรกิจใหม่ New EBD ที่น่าสนใจนะคะ 1 คือ Center Commercial เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญมีทั้งห้างสรรพสินค้า ตลาดสด ศูนย์อาหาร เช่น เดอะมอลล์บางกะปิ แมคโคร โลตัส ตลาดบางกะปิ ตลาดแฮปปี้แลนด์ 2. Center of Transportation เป็นศูนย์กลางการเดินทาง สถานีลำสาลีอินเตอร์เชนจ์เชื่อมต่อรถไฟฟ้า 3 สาย สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล และเดินทางด้วยเรือด่วนเส้นทางคลองแสนแสบ เพื่อเข้าสู่ภายในเมือง 3. Center of Medical สถานพยาบาลครบครัน ซึ่งมีโรงพยาบาลใกล้เคียงมากมาย เช่น โรงพยาบาลเวชธานี โรงพยาบาลรามคำแหง โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ เป็นต้น 4. Land Price Growth ราคาที่ดินรถไฟฟ้าสายสีส้ม เพิ่มสูงขึ้นถึง 14.6% เรียนเชิญพบกันได้ที่ The Livin Ramkhamhaeng นะคะ ของเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ พบกันได้ที่ The Living ค่ะ สวัสดีค่ะ